มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เราจะต้องทำแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับว่า สาม สี่ ห้าเนี่ย ถ้าเกิดลบกับเจ็ดสิบสี่ มันจะเหลือสองเจ็ดหนึ่งซึ่งจะตรงกับตัวนี้พอดี เพราะฉะนั้น เราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสาม เพื่อที่จะนำเลขอันนี้มาลบกันแล้วให้ได้สองเจ็ดหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ยกกำลังสามอันนี้ก็ยกกำลังสามเหมือนกันใช้สูตรผลต่างกำลังสามนะครับ สูตรผลต่างกำลังสามก็คือ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนะครับ จะเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณ หน้ากำลังสอง บวกหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง นะครับคือเราจะเอาสองอันนี้มาลบกันนะครับนี่ครับมาลบกันนะครับ หน้าก็คือสาม สี่ ห้า หลังก็คือเจ็ดสิบสี่นั่นเองเราก็จะได้ สามร้อยสี่สิบห้า ลบเจ็ดสิบสี่ คูณกับ สามร้อยสี่สิบห้า กำลังสอง บวก สามร้อย สี่สิบห้า คูณเจ็ดสิบสี่ และก็บวกกับ เจ็ดสิบสี่กำลังสอง นะครับ ทีนี้ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยกกำลังสามก็ต้องออกมาเหมือนเดิม ลบสองเจ็ดหนึ่งยกกำลังสาม นี่นะครับ แล้วก็ส่วน ยี่สิบสามคูณสามสิบคูณสองเจ็ดหนึ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีสองชุด สองชุด ที่กำลังลบกันอยู่ นั่นก็คือชุดนี้ นี่ครับชุดนี้ครับ ลบอยู่กับชุดนี้ ชุดนี้ความจริงมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นสองเจ็ดหนึ่ง คูณหนึ่ง นี่ครับคูณอยู่กับหนึ่ง พอมีสองชุดลบกันอยู่ สองชุดลบกันอยู่นะครับ เราสามารถดึงตัวร่วมได้ ตัวร่วมก็คือนี่ครับ สองเจ็ดหนึ่งส่วนอันนี้ลบกันก็ได้สองเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับจะได้ไม่งง นะครับ สาม สี่ ห้าลบเจ็ดสิบสี่เหลือสองเจ็ดหนึ่งนะครับสองเจ็ดหนึ่ง คูณอยู่กับ สาม สี่ ห้า กำลังสอง บวก สาม สี่ ห้า คูณเจ็ดสิบสี่นะครับ บวกเจ็ดสิบสี่กำลังสอง ลบสองเจ็ดหนึ่งกำลังสาม อ่ะคูณหนึ่งเขียนซะหน่อย แล้วก็ส่วนด้วย ยี่สิบสามคูณสามสิบคูณสองเจ็ดหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะดูออก ทีนี้เราก็ดึงตัวร่วมซึ่งก็คือ สองเจ็ดหนึ่งตัวนี้กับสองเจ็ดหนึ่งตัวนี้เอาออกมา ก็จะได้ สองเจ็ดหนึ่ง คูณ สาม สี่ ห้ากำลังสอง บวกสาม สี่ ห้า คูณเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็บวกเจ็ดสิบสี่กำลังสอง และก็ ลบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองสาเหตุที่กำลังสองเพราะว่าเราดึงไปนี่ครับ ดึงมาไว้ข้างหน้า อันนี้ก็ดึงมาไว้ตรงนี้ นั่นเอง อันนี้ตอนแรกมีกำลังสามดึงไปหนึ่งก็จะเหลือกำลังสองนั่นเองครับผมซึ่งคูณอยู่กับหนึ่งก็คือตัวเดิมไม่เขียนก็ได้นะครับ ส่วน ยี่สิบสามคูณสามสิบ คูณสองเจ็ดหนึ่ง นะเดี๋ยว ครูเขียนวงเล็บก่อน เขียนวงเล็บไม่ครบนะครับ ทีนี้เราก็จะตัดกันได้แล้ว นี่ครับสองเจ็ดหนึ่งตัดปั๊บตัดปั๊บ ข้างล่างเหลือแค่ยี่สิบสามคูณสามสิบ ทีนี้ครูอยากให้เราดูแบบนี้นะครับอยากให้ดูตรงนี้ก่อน สามสิบเนี่ย มันก็คือ สิบห้าคูณสอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาเขียนใหม่เราชุดนี้มาเขียนใหม่ เราก็จะได้ ยี่สิบสามคูณสิบห้าคูณสองนั่นเองนะครับ สองเจ็ดหนึ่งไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าตัดไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ยี่สิบสามคูณสิบห้ามันก็คือ สามร้อยนี่ครับ สามร้อยสี่สิบห้า นั่นเองแสดงว่าเราสามารถเขียนใหม่ได้อีกเป็น สาม สี่ ห้าคูณอยู่กับสองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสาม สี่ ห้า มันจะตรงกับตัวนี้พอดี ทีนี้เดี๋ยวครูย่อตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะไปต่อกัน อ่ะทีนี้ มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูใหม่ สาม สี่ ห้า กำลังสอง บวก สาม สี่ ห้า คูณอยู่กับเจ็ดสิบสี่ บวกเจ็ดสิบสี่กำลังสองแล้วก็ลบ สอง เจ็ด หนึ่งกำลังสอง ส่วน สาม สี่ ห้าคูณสอง ไม่งงนะครับ สาม สี่ ห้าข้างล่างก็คือตรงนี้ เนี่ยสาม สี่ ห้าคูณสอง ส่วนไอ้ตรงนี้ ไอ้ชุดเนี้ย ก็คือชุดนี้ครับ ไม่งงนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตเจ็ดสิบสี่ยกกำลังสองลบสองเจ็ดหนึ่งยกกำลังสอง ถ้าเราดูดีๆ เจ็ดสิบสี่บวกสองเจ็ดหนึ่งจะได้สามร้อยสี่สิบห้าพอดีเป๊ะเลยครับ ดังนั้นเราสามารถใช้ผลต่างกำลังสอง เพื่อที่จะเอาเลขสองตัวนี้มาบวกกัน ผลต่างกำลังสองก็คือ นี่ครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง นั่นเอง อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะกระจายเลขนี้ออกมาให้ดูนะครับ ก็จะได้เป็น สาม สี่ ห้ากำลังสอง บวก สาม สี่ ห้า คูณเจ็ดสิบสี่ บวก นี่นะครับ ผลต่างกำลังสองนะครับ หน้าลบหลังกำลังสองก็คือ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ หน้าก็คือ เจ็ดสิบสี่ หลังก็คือสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี่นะครับ หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลังก็คือเจ็ดสิบสี่บวกสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วน สาม สี่ ห้า คูณสอง อ่ะทีนี้มันจะมีตัวเลขอยู่สามชุดนะครับ จะมีชุดนี้ บวกอยู่กับชุดนี้ แล้วก็บวกอยู่กับชุดนี้ นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะเอาตัวเลขอันนี้คิดออกมาก่อนนะครับเนี่ยสองตัวนี้คิดออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สาม สี่ ห้ากำลังสอง บวก สาม สี่ ห้า คูณเจ็ดสิบสี่ อันนี้วงเล็บนะครับ บวกเจ็ดสิบสี่ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็จะได้ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ คูณอยู่กับเจ็ดสิบสี่บวกสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็จะได้ สามร้อยสี่สิบห้านั่นเองครับ ส่วน สามร้อยสี่สิบห้า คูณสอง ทีนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมี ชุดนี้สามร้อยสี่สิบห้ายกกำลังสอง ชุดนี้ก็มีสามร้อยสี่สิบห้าคูณอยู่กับเจ็ดสิบสี่แล้วก็ชุดนี้จะเป็น ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคูณอยู่กับสามร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นเราสามารถใช้วิธีดึงตัวร่วมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูขอย่อตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ เราดึงตัวร่วมออกมาก็จะได้เป็น สาม สี่ ห้า คูณ สาม สี่ ห้า บวกเจ็ดสิบสี่ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วน สาม สี่ ห้า คูณสอง ดูนะครับ อันนี้ดึงมานี่ จากยกกำลังสองก็เหลือยกกำลังหนึ่ง ก็จะเหลือสาม สี่ ห้าตัวเดียว ส่วนอันนี้ดึงมานี่ครับ มีอยู่อันเดียวถูกดึงไปแล้วหมดไปก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบสี่นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้ ส่วนสาม สี่ ห้านี้ ดึงมานี่ครับ ก็จะเหลือ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคือบวกเจอลบเป็นลบก็เป็นลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ตอนนี้เราสามารถตัดกันได้แล้วครับนี่ครับสาม สี่ ห้าตัดกันตัดกันก็จะเหลือ สาม สี่ ห้าบวกเจ็ดสิบสี่ลบหนึ่งเก้าเจ็ด ส่วนสอง ทีนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ อ่ะลองบวกเลขดู สาม สี่ ห้า บวกเจ็ดสิบสี่ อ่าได้เก้า ได้หนึ่งได้สี่ ลบหนึ่งเก้าเจ็ด เหลือสอง สิบเอ็ดลบเก้าเหลือสอง สามลบหนึ่งเหลือสองอ่ะ ก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบสองส่วนสอง ก็จะเท่ากับอ่ะเดี๋ยวตัดกันครับ สองนี้ตัดออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ โอเคนะครับ